มีอยู่คดีหนึ่งตอนที่เราเริ่มเป็นทนายใหม่ ก็คือมีญาติของผู้ต้องขังหญิงนี่แหละนะ เขาก็จะให้เราไปช่วยว่าความนะสู้คดีให้กับผู้หญิง ที่ถูก ขังอยู่ในคดีเกี่ยวกับ ยาเสพติดนะครับ นะก็ข้อหาแรงกันนะจำหน่ายนะครับ นี่เราก็พยายาม ตีเยี่ยมเขานะแต่ว่าตีเยี่ยมกี่ครั้งกี่ครั้งเขาก็ไม่ยอมมาพบเราสักที ไอ้เราก็แปลกใจนะฝากบอกญาติเขาแล้วว่าเนี่ยเราเป็นทนายที่ญาติเขาแนะนำมานะ ให้ออกมาเยี่ยมด้วยนะทีนี้ผู้คุมก็มาแจ้งเราทุกครั้งว่าเขาไม่ยอมนะผู้ต้องขังไม่ยอมออกมาเจอเรา เราต้องไปเยี่ยมถึงสามครั้งนะฮะ สุดท้ายก็ได้เจอกันนะเราก็พยายามนะ ทีนี้ได้คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่า คือ ยังไงเขาก็ต้อง ยอมรับนะคือเรื่องของเรื่องคือ ผู้หญิงคนนี้ก็มีสามีอยู่คนหนึ่งนะ แล้วปรากฏว่าเขาก็อยู่กินด้วยกันนี่แหละนะ ยังเป็นชีวิตวัยรุ่นอยู่ประมาณจำอายุตอนนั้นน่าจะสิบแปด หรือยี่สิบปีเนี่ยใกล้ๆเคียงนี่แหละนะฮะ นะยี่สิบต้นๆเนี่ยนะครับเขาก็อยู่กินกับสามีที่บ้าน สามีก็เป็นวัยรุ่นนะใกล้เคียงกันเนี่ยปรากฏว่า สามีก็คง ไปพัวพันเกี่ยวกัน ยาเสพติดนะค้ายาเสพติดนะทีนี้ปรากฏว่าวันดีวันนั้นเนี่ย ด้วยความ เขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านคือโชคร้ายนะภาษา ทั่วไปคือซวยนะของภรรยานะตำรวจบุกเข้ามาจับที่บ้านนะ ปรากฏว่าไม่เจอสามีนะเจอแต่ภรรยาอยู่กับบ้าน นี่ภรรยาด้วยความที่รักสามีก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเขารับสภาพแทนสามีแล้วกัน นะว่ายาบ้าทั้งหมดที่เจอเนี่ย รู้สึกก็เจอเป็น เกือบร้อยเม็ดเหมือนกันนะร้อยสองร้อยเม็ดเนี่ยนะฮะ เป็นของเขาเองนะเพื่อให้สามีได้พ้นโทษนะ นะพ้นคุกไปนะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็รับสภาพยาวมาเลยนะจับกุมสอบสวนนะในชั้นศาลนะครับ จนกระทั่ง ตัวญาติพี่น้องเขาอะทนดูไม่ได้ที่เห็น ญาติพี่น้องตัวเองกับลูกตัวเองติดคุกก็เลย ให้เราเนี่ย เป็นทนายคอย ไปช่วยสู้คดีให้หรืออุทธรณ์ฎีกาให้ แต่ปรากฏว่าพอคุยไปแล้วเขาก็เล่าความจริงให้เราฟังทุกอย่างว่าเขารักสามีเขานะเขาก็ ไหนตกลงแล้วเขาจะรับสภาพเขาขอรับตลอดไปเลยเขาไม่สู้คดีแล้วนะครับ เราก็ต้องยอมตามนะเมื่อลูกความเขา ประสงค์แค่นั้นแม้จะเราจะรู้ แก่ใจดีว่าเขาไม่ได้คนคนร้ายเขาไม่ได้ทำผิดเขาไม่รู้เรื่องเลยเพียงแต่สามีเนี่ย ไปค้ายาเสพติดแล้วก็เอายาเสพติดมาฝังไว้ในบ้านแล้วตำรวจก็ตามสืบจนเจอแล้วมาขุดเจอภายในบ้านนะตรวจเจอภายในบ้าน เผอิญภรรยาอยู่ด้วยก็ต้อง ยอมรับผิดแทนสามีไป นะ หลังจากนั้นเราก็ได้ตีไปเยี่ยมเธออีกหลายครั้งนะเพื่อ เรียกว่าสอบถามความสมัครใจนะว่าจะให้อุทธรณ์ฎีกาไหมนะ ปรากฏว่า เวลาผ่านไปประมาณสักไม่กี่เดือนเองนะ เธอก็บอกว่าโอ้โหเธอไม่น่าจะรับสภาพแทนสามีเลยเพราะอะไรรู้ป่ะฮะ พอเธอติดคุกได้ประมาณ สองสาม เดือน สามีนะไม่เคยมาเยี่ยมเธอแม้แต่นิดเลยนะ ก็คงกลัวว่าถ้ามาเยี่ยมเธอปุ๊บเนี่ย ตำรวจปราบปรามยาเสพติดอาจจะแกะรอยได้ ล็อกตัวเขาได้ก็เลยไม่กล้ามาเยี่ยม เมียตัวเองที่ติดคุกแทนตัวเองเลยมีหนำซ้ำไม่เคยส่งอะไรมาเลยนะฝากยงฝากญาตินะข้าวของเครื่องใช้ไม่เคยมา และที่สำคัญปรากฏว่าเธอทราบเรื่องนะจากญาติพี่น้องเธออีกว่าไอ้สามีตัวดีเธอเนี่ยนะพอเธอติดคุกปุ๊บมันก็นอกจากไม่สนใจไปมีเมียใหม่โอ้โห ที่เด็กสาวและสวยกว่าเธออีกนะ ด้วยความที่มี ไปมีเมียใหม่โดยทิ้งเธอเนี่ยเธอแค้นใจมากเธอบอกโอ้โห รู้อย่างนี้ปล่อยให้มันติดคุกก็ดีแล้วนะ เนี่ยเป็นเรื่องที่เธอเสียใจมากนะเธอก็บอกแต่ตอนนั้นเธอกลับตัวไม่ได้แล้วเพราะคดีมันถึงที่สุดแล้วนะ เธอไม่ยอมอุทธรณ์ฎีกาคือจบเลยนะ สุดท้ายเธอต้องไปใช้ชีวิตในเรือนจำนะ ก็ ยาเสพติดมันจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตนะครับ ก็เธอจำคุกอย่างน้อยก็ห้าสิบปีนะ ศาลลดลดเหลือยี่สิบปีนะครับตอนสุดท้าย เธอก็ต้องติดคุกอยู่อย่างน้อยเนี่ยนะ นะ ก็คดียาเสพติดเมื่อก่อนมันแรงนะไม่ค่อยลดโทษกันนะเธอติดคุกอย่างน้อยก็เกือบ ยี่สิบปีนะเพราะยาเสพติดมันรุนแรงสมัยก่อนยังไม่มีลดนะยาเสพติดเขาจะไม่ได้รับการลดโทษแล้วยิ่งเฉพาะโทษหนักๆข้อหาจำหน่ายยาเสพยาเสพติดเยอะๆนะ สามสี่ร้อยเนี่ย เขาก็จะไม่ลดโทษให้เลยนี่ก็เป็นบทเรียนชีวิตนะ ของผู้หญิงนะว่า รักสามีเกินไปนะตัวเองไม่ทำผิดแต่ไปรับโทษแทน นะแล้วก็สามีไม่ได้เห็นคุณงามความดีเลยนะ พอเธอติดคุกไปมี เมียใหม่ทันทีนะฉะนั้นฝากบอกหลายๆท่านนะว่าจะติดคุกแทนใครให้คิดให้ดีก่อนนะ ใครผิดใครชั่วก็ควรจะรับโทษไปไม่ควรไปรับโทษแทนชาวบ้านชาวบ้านเขา นะแล้วล่าสุดเนี่ยก็มีอีกเรื่องนึง เพื่อน เราเองเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย ตัว เพื่อนเขาเหมือนกันแต่งงานกับนักการเมืองท่านหนึ่งนะนักการเมืองท้องถิ่น แล้วปรากฏว่า วันดีคืนดีนักการเมืองท้องถิ่นก็ไปทำความผิด คืออยู่ดีนะโดยความที่คิดว่าตัวเองเจ๋งตัวเองแน่นะ ก็ไปลักลอบ จริงๆเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะไปลักลอบตัดไม้คือต้นสักเนี่ยไม้หวงห้ามเนี่ย ในที่สปกของตัวเองนะที่ดินของตัวเองที่สปกหรือที่ไม่มีใบนี่แหละนะ น่าจะเป็นที่ไม่มีใบมากกว่าตัด ก็มาใช้นะ ทั้งหมดก็หลายสิบต้นเลยนะมาทำบ้านนะแล้วทำโรงรถทำอะไรนะ ปรากฏว่าคู่แข่งทางการเมืองเนี่ยรู้เข้า ก็เลยแจ้งให้ตำรวจนะป่าไม้เข้าทำการจับกุมนะครับ ก็ขณะที่ป่าไม้ทำการจับกุมเนี่ยนะก็ไปเจอตัวภรรยานะเพราะตามทะเบียนบ้านเนี่ยนะตามโฉนดที่ดินเป็นชื่อของภรรยา ภรรยาด้วยความที่รักสามีนะครับ นะก็เลยตัดสินใจนะ รับสารภาพแทนสามีเลยว่าไม้ทั้งหมดของกลางเป็นของเธอเองนะ พอเธอรับแทนปุ๊บสามีก็หลุดนะก็พ้นจากข้อหาไปนะครับ ทีนี้ก็มีการส่งฟ้องศาล ปรากฏเธอโดนตัดสินไปลงโทษไปซึ่งไม้เนี่ยเขาคิดเป็นกรรมนะ ก็โหสิบยี่สิบท่อนก็หลายกรรมนะปรากฏว่าศาลก็ลงโทษจำคุกก็ เป็นสิบปีเหมือนกันนะตอนนี้ก็ยังอยู่ในเรือนจำอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ปรากฏว่า ลูกหลานก็เป็นห่วงเป็นใยนะก็มา มีคนมาเล่าให้เราฟังเราก็บอกโอ้ช่วยเขาไม่ได้หรอกเรื่องนี้เพราะเราเคยมีประสบการณ์แล้วนะครับว่า ผู้หญิงนะ ถ้าเขารักใครรักสามีเขาแล้วเขาก็จะรักนะเอาตัวตายอย่างเงี้ยแหละนะจนตัวตายยอมติดคุกแทน มีเป็นบทเรียนเราบอกว่าเรื่องนี้ไม่ขอยุ่งนะเพราะว่ายังไง ดูแล้วเขาไม่เปลี่ยนใจแล้วอย่างพอคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ย มันก็ทำอะไรไม่ได้อะอุทธรณ์ฎีกาก็ไม่ได้มันก็ลดโทษก็ไม่ได้นะ อย่างว่ากระทูลเกล้าถวายฎีกาเขานั่นแหละซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรที่ว่า เพราะคือคนเขาไม่อยากทำนะเขาอยากติดคุกแทนสามีให้มันจบไปแล้วไม่ให้อยาก มีการสืบสาวราวเรื่องไปจนถึง สามีอีกนะขืนทูลเกล้าถวายฎีกาเรื่องก็จะรื้อฟื้นแดงขึ้นมาอีกก็สามีก็เดือดร้อนอีกเพราะสามีเป็นนักการเมืองนะ อย่างน้อยถ้าเธอติดคุกแทนสามีสามีก็ยังเล่นการเมืองได้ต่อไป เนี่ยก็ฝากหลายๆท่านนะคะบางทีเนี่ย การติดคุกไม่ใช่เรื่องสบายนะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะไม่ใช่ว่าอะไร เราติดคุกไปออกมาอีกทีเนี่ย สามีเราอาจจะเป็นอื่นก็ได้นะ เดี๋ยวติดคุกไปชีวิตติดคุกห้าปีสิบปีเนี่ย โลกภายนอกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะไปติดคุกบางคนเห็นไหมฮะคนรวยไปติดคุกเนี่ย นะสักปีสองปีก็ป่วยแล้วนะยิ่งติดคุกตอนแก่เนี่ยนะออกมาก็แย่เลยนะครับนะ คุกก็ ไม่ใช่ว่าจะสิ่งที่น่า รื่นรมเท่าไหร่ก็ฝากหลายๆท่านนะ ว่า อย่าพยายามนะไปรับโทษแทนคนอื่น รับจ้างติดคุกแทนคนอื่นหรือว่ารับเนี่ยติดคุกแทนคนอื่นแม้แต่เป็นสามีหรือคนในครอบครัวเราก็ตามนะ ใครทำผิดก็ให้รับผิดบางทีคนที่ทำผิดแล้วมีคนติดคุกแทนเขาไม่สำนึกผิดนะครับ หลายคดีก็จะเห็นแล้วว่าโอ้ยังไปก่อกรรมทำเข็ญอีกนะบางทีก็ ไปสนใจเรานะไปหาเมียใหม่ไปมีเมียใหม่ไปมีคนรักใหม่อีกทิ้งลูกทิ้งเมียไปอีกนะ ไม่ได้เห็นคุณค่าของเราที่ไปติดคุกแทนเขาเลยก็ฝากไว้นะครับนะความรักก็ส่วนความรักนะ การกระทำผิดก็ส่วนการกระทำผิดคนทำผิดก็ควรถูกลงโทษนะไม่ควรไปรับโทษแทนใคร ก็ฝากไว้เป็นบทเรียนนะว่าชีวิตของเราเนี่ยนะได้เนื้อคู่ดีก็ดีได้เนื้อคู่ไม่ดี ก็ไม่ดีนะก็ฝากไว้นะการแต่งงานกับนักการเมืองคนรวยบางที เราก็อาจจะต้องไปติดคุกแทนเขาแบบนี้แหละนะก็ฝากไว้นะครับข้อคิดนะครับ